วิทยาการคำนวณเดอะซีรีย์ตอน เรียนรู้ขั้นตอนวิธีหรือ Algorithm
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพอใจนะคะ วันนี้หนูจะพาพี่ๆทุกคนไปรู้จักกับแนวคิดเชิงคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ผ่านซีรีส์วิทยาการคำนวณตอน เรียนรู้ขั้นตอนวิธีหรือ Algorithm หากพี่ๆทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนพร้อมกันกับพอใจเลยค่ะ
แนวคิดเชิงคำนวณหรือ computational thinking เป็นพื้นฐานของการคิดแก้ปัญหาต่างๆ ที่สามารถนำไปประยุกต์ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน แนวคิดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ เพราะมนุษย์ต้องแก้ปัญหาต่างๆ อยู่ตลอดเวลา ความท้าทายหลักของแนวคิดเชิงคำนวณ อยู่ที่การออกแบบกระบวนการแก้ปัญหาที่คลุมเครือให้เป็นขั้นตอนที่ชัดเจนมากพอที่จะนำไปแก้ปัญหาได้ นักเรียนจะได้เห็นตัวอย่างของขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาตามแนวทางการคิดเชิงคำนวณ โดยการคิดแบบแยกส่วนประกอบและการย่อยปัญหา หรือ decomposition การหารูปแบบของปัญหาหรือ pattern recognition การคิดเชิงนามธรรม หรือ abstraction เพื่อพิจารณาสาระสำคัญของปัญหา และการออกแบบขั้นตอนวิธีในการแก้ปัญหา หรือ Algorithm นั่นเองค่ะ
เก่งมากครับขนมผิง ขอบคุณที่ช่วยครูอธิบายความหมายของแนวคิดเชิงคำนวณให้กับเพื่อนๆนะครับ
ครูเบียร์คะ และวันนี้เราจะเรียนเรื่องขั้นตอนวิธีหรือ Algorithm ใช่ไหมคะ
ใช่ครับพอใจ ทักษะที่หนึ่งที่เราจะเรียนคือ ทักษะขั้นตอนวิธีหรือ Algorithm ขั้นตอนวิธีคือลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาหรือการทำงานที่ชัดเจน การคิดค้นอธิบายขั้นตอนวิธีในการแก้ปัญหาต่างๆ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณเช่น ขั้นตอนวิธีในการบวก ลบคูณและหารที่พัฒนาโดยนักคณิตศาสตร์ชาวเปอร์เซีย
อย่างเกร็ดน่ารู้ที่อยู่ในหนังสือหน้าที่ 4 เขาบอกว่า นักคณิตศาสตร์ชาวเปอร์เซียที่พัฒนาการบวก ลบ คูณ และหาร ชื่อว่า Al-Khwarizmi ซึ่งชื่อนี้เป็นที่มาของพีชคณิต Algebra และ Algorithm Algorithm ใช่ไหมคะครูเบียร์
ถูกต้องแล้วครับขนมผิง ถ้านักเรียนทุกคนเข้าใจความหมายของขั้นตอนวิธีแล้ว วันนี้ครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ลองฝึกคิดกันด้วยนะครับ นักเรียนเห็นภาพนี้แล้ว นักเรียนมีขั้นตอนวิธีในการทำท่าโยคะท่านี้อย่างไรครับ
1. ยืนตัวตรงเอามือแนบลำตัว 2. ย่อขาลง 3. เหยียดขาซ้ายทอดยาวไปทางซ้าย และ 4. กางแขนทั้งสองข้างออกค่ะครู
เก่งมากครับจีน่า ภาพต่อไป เพื่อนๆคนอื่นลองช่วยกันตอบดูสิครับ
นั่งลงท่าขัดสมาธิค่ะครู แล้วก็พนมมือขึ้น หลังจากนั้นยกมือขึ้นเหนือศีรษะ และขั้นตอนสุดท้ายหลับตาลงค่ะ
สุดยอดไปเลยครับ และนี่ก็คือตัวอย่างกิจกรรมขั้นตอนวิธีที่นักเรียนพบได้ในชีวิตประจำวัน นักเรียนคนอื่นๆ อาจจะมีวิธีการคิดแตกต่างกันไป ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์คือคำตอบเดียวกัน ปัญหาหลายปัญหาสามารถมีขั้นตอนวิธีในการแก้ไขปัญหาได้หลายรูปแบบนะครับ หลังจากเรียนจบในวิดีโอนี้แล้ว นักเรียนอย่าลืมทำกิจกรรมบ้านเธอบ้านฉันในวิดีโอถัดไปด้วยนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะพี่ๆ วันนี้ครูเบียร์ก็ได้สอนเรื่องขั้นตอนวิธี ก่อนที่พี่ๆ จะไปทำกิจกรรมบ้านเธอบ้านฉันในวิดีโอถัดไป น้องพอใจมีคำถามชวนคิดมาฝากค่ะ ในชีวิตประจำวันพี่ๆ อาจต้องมีการแบ่งกลุ่ม เช่น พี่ๆ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีจำนวน 221 คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 มีจำนวน 247 คน ต้องการแบ่งกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมพัฒนานวัตกรรมด้านไอที โดยให้ทุกกลุ่มมีจำนวนนักเรียนเท่ากัน และไม่มีการคละชั้น จะสามารถแบ่งกลุ่มตามเงื่อนไขดังกล่าว โดยให้แต่ละกลุ่มมีสมาชิกมากที่สุดได้กี่คน ลองคิดกันดูนะคะ